ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่คาเฟ่นะครับคุปตี้แล้วครับทุกคน นี่คือโกโจของเราครับหล่อเท่โอ้โหเดี๋ยวผมพลาดขนาดนี้เลยแล้วครับ นี่ครับเมนูนี้นะคะกับน้องอินุมากิครับผมโกโจมีสองคนครับผม โจ บรรยากาศในร้านนะคะทุกคน สองโต๊ะนี้คือเป็นโต๊ะของเรานะ ชงสองโต๊ะเลย โคตรรวยถ้ามีอินุมากิตรงนู้นอร่อยไหมคะโกโจ อันนี้คือถ่ายรูปนะแต่กินจริง หนัน งงมาก
แกะสลักน้ำตาล
อ่า อืมอืม
อินุมากิดูไม่มีความสุขเลยอะ ตั้งใจกินอยู่
ตอนนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นะฮะคนในโปรนะครับว่าวันนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงครับผมเริ่มจากน้องอินุมากิ <laughs> ยังไงบ้างครับ
ก็ก็ดี ก็ดี
ก็ดี
เหนื่อย
ต่อไปครับโกโจครับรู้สึกยังไงบ้าง
จะบอกเลยนะว่า ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยมาโปรไหนแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน
ทำไมครับทำไมครับ
เหนื่อยเพราะยูจิบอกเลยเป็นโปรที่เหนื่อยมากทุกคนคือแบบว่า อย่ามากับยูจิเลยนะ
ผมแล้วคุณเมงุมิล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
เราเหนื่อยกับเธออะ
ทำไมอ่ะ ทำ <laughs> อินุมากิเหนื่อยกับยูจิเปล่า อะไรวะ ไม่เราต้องแล้วตากล้องอะครับตากล้องเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เอา
อย่างนี้ไง
สัมสัมภาษณ์ยังไงให้ตัวเองโดนแกล้งอะไม่ไหวนะไม่ได้ไม่ได้เราต้องคีปขา
ขอขอหน่อยขอหน่อย รู้สึกยังไงกับโปรนี้ครับ
รู้สึกว่า
รู้สึก รู้สึก
รู้สึกว่าเป็นคนที่หล่อเท่มาก
รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเป็นคนที่หล่อเท่มากครับ
จริงเหรอครับจริงเหรอครับจริงเหรอ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ จะลืมกดอีกแล้ว น้ำลายน้ำลายพุ่งว่ะ เอาจะหาย จะว่าไปอ่ะเชิงเทียนของเราก็สวยดีนะ ใช่ไหม
กำลังถ่าย TikTok กันอยู่นะครับทุกคน
ใช่เอโอที เออเอเอล
มามามากำลังเลือกคลิปอยู่
ต่อไป เอ่อบาร์บี้กับ อะไรนะ
ใส่
เออบาร์บี้กับไดไฟ
หลังจากที่เราออกไปถ่ายรูปอีกรอบนึงแล้วค่ะไม่ใช่แป้งนะจ๊ะ การไพ่เป็นการไพ่ที่เหนื่อยจริงๆ ไม่ได้ไพ่นานแล้วรู้สึกแบบว่า นุ่มฟูโอ้โห หล่อจ้าดดูเมนูนี้เรา โกโจขึ้นคอมแล้วครับโกโจ
เอ้ยนี่ที่สาธารณะ
เฮ้ย นี่มันทากเลตโอ้ my god โอ้โกโจ
คนใจบาปก็อย่างนี้แหละนะ
โกโจถึงกับนั่งตักโอ้ my god โอ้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 จะฆ่ากันแล้วล่าสุด โอ้ นั่นก็คือการถ่ายรูปเดี่ยวนะครับทุกคน มองไม่เห็น โอเค
มองไม่เห็น
สวัสดีครับ
เอาด้านตรงที
สวัสดีครับโกโจ
ร้อนสุด ร้อน ร้อนมาก ร้อนในสามโลกร้อนโอ๊ย
ไม่จริง
ไม่จริงหนาวมาก
ไม่จริง
หนาวหนาวที่สุด
จริงอะ จริงอะ
ใช่
หายเหนื่อยยังครับ
หายแล้ว
จริงครับ
หายแล้ว ที่แกไปเมื่อกี้หายแล้ว แกกลับมา เหนื่อยแล้ว
ไม่จริง ไม่นะ
เรื่องจริง
เอ้า ร้อนจังเลยอ๋อเมื่อเช้านี้ยังบรรยากาศดีอยู่เลย นี่นะ นี่เราจะต้องทนร้อนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนเชียร์กันเลยเสียงลง เฮ้ยเสียงลง อะไรของแกวะน่ะ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรวะ นั่งอะไรอยู่คนเดียว นั่งอะไรอยู่คนเดียว ทำอะไรอยู่คนเดียว ดูครับ ดูน้อง support ของเรา น้อง น้องที่เป็นโกโจคนเมื่อเช้านี้ลอกคราบไปแล้วนะจ๊ะ อาจารย์โกโจสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าสิบ
นานี้ นานี้
สูงสองร้อย
นานี้ ร้อยเก้าสิบแล้วอันนี้ต้องสองเซนแล้วเอ้ยสองเมตรแล้วอะ สองเซน ตัวแค่เนี้ย นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเชอะตึงตึงตึงเชอะตึงตึง
โอเคครับหลังจากนี้จะขอเป็นเสียงพากย์นะคะ เพราะว่าเสียงในคลิปนี้มันค่อนข้างที่จะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราอาจจะมีสั่นไปบ้าง เพราะว่ามันเหนื่อยเนาะ แล้วก็เราเดินหลายที่มากนะคะทุกคน ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมาก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ จุ๊บๆ